สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไปแย่งแย่ง
มีพามาชม น้ำแห้งขอดนะครับเนาะ
น้ำหดทุเรียนเบิดแล้วครับ
พามาหาปลานะครับวันนี้
ปีนี้แล้งจัด น้ำหมด ไหลกว่านะครับ ก็ยังเบิดแต่ว่ามันบ่เลิก ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือการหาปลา ไอ้หนูไม่ต้องลงมา อืมตั้นจะลงมาหรอก
ไหนอะ
อืมช่วยหน่อย
ไม่ต้องลงมาดิ
ลงมาทำไม
รอย่าก่อน ย่ามาแล้วเนาะ
รอนั่นแหละ
เดี๋ยวเราแป๊บเดียวนี่หื้อยาวนี่นี่นี่ นั่นแหละนี่ฟังฟังนั่น เนี่ยเนี่ย เนี่ยสวิงเข้าไป
มิสเตอร์ไฮ
คือคือยาออกจากสวิงตักไปในหัน เลิกกันนั่นแหละ
น้องปลาจีน เรียบร้อยครับ
มาจากเบิ้งโปทั้งนี้ฉันลงบ่ได้แล้วมันสิ
พยานเปียกที่ละ
เห็นอยู่บ่ดาราแดนประเดี๋ยว ไอ้ที่เป็นดารา
โอ้ดาดาดาราแดง
อ้าเพิงบ่ลงมาเลย
ใช้ได้หยังอยู่นี่
ได้กุ้ง
มัน
จะกุ้ง
เออใช้เลย
อืม กุ้งก็สวยอยู่งามอ่ะ
เหลือแต่ในคลองใส่ไก่ครับน้
ไหลเลยเลยลงไป
โอ้ยไม่ขี้เต้าอยู่พี่
ใส่ อู้
ำนี่แหละปลามันก็อยู่ในนี่แหละ
ไว้แล้วท่านบุกเกี่ยวครับ แบก
ถึง
แล้วบัดนี้
ทางที่ท่วมหัวจม
โอ้ติดแต่ได้
ตักเอาที่ละ
ตักบ่เนี่ย
ไม่ขี้โอ้
นั่นละงำ
อาปู
หมอหน่อยๆอยากลงมาแห้ง
ขูนปลาเต็ม
นี่ตัวซอยปู
ใช้สอนหยังเทื่อน่ะ
ซับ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 
ฉันไปบ่ได้ มันสิจมน่ะ
เป็นไง
ไหนล่ะ เอออยู่คนนี่แหละ
มอนอยากลงมา
มันมองแล้ว ที่โตหา
เป็นไง
โอ้ยพระเอกก็ได้
น้องที่จม
จับเอากลางคืนนั่น อย่างมันน้ำนั่นเว้ย บินมากลางคืน
<laughs>
ไม่ต้องเอามา
มาตามมา
ยังบ่ได้ แล้วจะลงมาทำไม
เอาปูนลงมาบ่ แต่เราใส่ปูนลงมาบ่
มันก็จมนั่น
ล่มคือเก่า
เอาถอดไปเถอะ
ลุยขี้ตมคือเก่า
นะครับ แมงขี้เต่ารอบนี้
เล่นแบบนี้
มาเบิ่งแมงขี้เต่า
มันอยู่ในขี้ตมพอได้เก็บอยู่
ใส่
มันในขี้ตมล่ะ นี่นั่นโตเขานั่นโตเขานั่นรีบแลบรีบแลบอยู่นั่น
โอ้แมงขี้เต่า
นั่นนี่นี่นี่โตเขารีบแลบรีบนี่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  อืมเอาวิทวีง
ปลาคอบ่นะ
ส่วนน้ำกัน
นี่เต่าหน่อยนี่ปลาปลาคอหน่อย
นั่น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 
ไม่ขี้เต่า
เออไม่ขี้เต้านั่นนี่นี่ล่ออยู่นั่นนั่นนั่นดิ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 อยู่นั่น นี่บ้านนุก็ไปตากันน้ำหัวหยายำยำมันในหัวหยามันเด็กมันกับเขาส่วนคือเก่านี่นี่คือวางนี่ นี่ยำยำเอา นี่ยำยำเอานี่เป็น อันนี้อันนี้เขาก็ออกมาอยู่นั่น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 หยาก็มีเห็นไหมเอาบุบเออนั่น อยู่ในหัวหยายังนั่น นั่นนั่นนั่นตัวหนึ่งนั่นน่ะ
อยู่ใส่
มันอยู่ในขี้ตัวมยำมันในหัวหยายังว่ามันรีบแลบรีบแลบ
เออนี่แหละ
แมงขี้เต่า
เอ้า
แมงขี้เต่า
โอ้ผู้ใดเก็บ
นั่นพ่อได้เก็บอยู่ยังมา
มันบ่อยู่
พ่อได้เก็บอยู่ฮะเอออหยังสั่น
บอกคอยเธอได้สั่ง
มีคันช่วงนั้นเนาะคันหมูยังสี่สิบยำแถวนี้อุ้ย
ออกมาชมผลงานนะครับเนาะ นี่ครับ สวิงสอนนะครับ อันหนึ่งก็เป็นนี่ครับ อ่าเป็นปลา
อุ้ย
ตัวนี้เป็นปลา ปลาเขาเอื่นปลาอย่างไร เขาเอื่นปลาอย่างก่อนนี่
ปลา
ตัวนี้ปลา
ปลาไหนปลาไหน
โอ้ปลาไหนครับปลาไหน
ปลาไหนกอปลา
ตัวนี้เป็น ปลาสลิดนะครับ มันมันเป็นปลาร่วมนะครับพี่น้อง ตัวนี้ปลาตะเพียนนะครับเนาะ ตัวนี้ปลาจีเดือดนะครับ ข้าวหน่อย กำลังล้างปลาอยู่ครับ นี่เป็นกุ้งนะครับกุ้งกุ้ง กุ้งเลือกกุ้งกับปลาออกจากกัน
เนี่ยน้ำน้ำพ่อปิดไปแล้วบ่แม่นบ่นี่บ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 ่
มาพี่มาพี่อ่ะอ่ะอ่ะเอตั้ง